มัน
ก็
ดูกันอีกทีครับ ป่าเลยครับลงทุนหน่อย พลิกลงมาครับ แต่ว่าลมหวนก็ตั้งรับเหนียวแน่นนะครับโดยเฉพาะลูกเตะ แล้วก็ลูกป้องกัน ดีเซลเล็กจับตี ก็ถือว่ามีทั้งแก้มีทั้งกันนะครับ แต่ว่าความพยายามของดีเซลเล็กคงต้องลงทุน
มันไม่มีเลยโอ้ย
เป็นไร
มาเลยลูก ยอมเอง อาวุธกระจายด้วย
วันนี้มึงต่อยช้ามากเลย
ช้า
มึงไม่มีหมัดไม่มีขามึงลืมหมดเลย เตะขาต่อยหมัดหายหมดเลย
ไม่ได้ขึ้นมาต่อยเลย ตองไม่ต่อยเลยตองไม่เอา
ที่นึงเรือเพื่อเรา กว่านั้น
เนี่ย
เมื่อเราเลยที่กลางยกมันไม่ลง ไปยกไม่ลงมาเนี่ย
ก็เสียใจหรอกครับ เอาไหมเอาไหม โอ้ครับ โอ้ครับเจล
โอ้มันบังตรงนี้พอดีนะครับ มุมนี้ โดน นี่เป็นภาพช้าครับ
ก็
ดูกันอีกทีครับ โดนหรือไม่โดนนะครับเดี๋ยวดูครับ มันช่วงเวลาเสี้ยววินาทีเกิดขึ้นมาครับมันโดนปลายคางดีเซลเล็กครับ เซตั้งแต่กลางเวทีไปติดมุมกลางเลยนะครับดูครับ มาจากด้านหลังครับโอ้โห